วันนี้ เสนอการฟังอริยวินัยปิฎก ซึ่งเป็นวินัยของภิกษุ 227 สิกขาบท แบ่งออกเป็นตอนๆได้5ตอน มีตอนที่1 ปาราชิก4สิกขาบท ตอนที่2 สังฆาทิเสส13 สิกขาบท ตอนที่3 นิสสัคคียปาจิตตี 30 สิกขาบท ตอนที่4 ปาจิตตี 92 สิกขาบท และตอนที่5 ปฏิเทสนิยะและเสขียะ บัดนี้พวกเราทั้งหลาย พึงฟังเป็นตอนๆและพึงฟังบ่อยๆ เพื่อ จะได้นำไปปฏิบัติตามคำสอนหรือตามพุทธบัญญัติที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว ทุก15 วัน ให้ภิกษุทั้งหลาย สวดปาฏิโมกข์หรือลงอุโบสถร่วมกัน แต่ในที่นี้ ข้าพเจ้าขอเสนอปาฏิโมกข์ภาคภาษาไทย ซึ่งจะได้ใจความและรู้ความหมายแต่ละสิกขาบท จะได้ปฏิบัติและสำรวมระมัดระวังถูก บัดนี้ขอพวกเราทั้งหลาย พึงฟัง อริยวินัย ไปพร้อมๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าเจ้า อุโบสถวันนี้วันที่15เราทำพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์มึงทำอุโบสถพึงแสดงซึ่งปาฏิโมกข์บุพกิจอะไรอะไรที่สงฆ์ทำสำเร็จแล้วท่านทั้งหลายพึงบอกความบริสุทธิ์ข้าพเจ้าจะแสดงซึ่งปาฏิโมกข์พวกเราบรรดาที่มีอยู่จงฟังจงใส่ใจซึ่งปาฏิโมกข์นั้นให้สำเร็จประโยชน์หากผู้ใดมีอาบัติผู้นั้นก็พึงเปิดเผยเสีย เมื่ออาบัติไม่มีก็พึงนิ่งเสียก็ความเป็นผู้นิ่งนั้นแลข้าพเจ้าจักทราบว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ก็การสวดประกาศให้ยินมีกำหนด3 ครั้งในบริษัทเห็นปานนี้อย่างนี้เป็นเหมือนถูก ถามต่อเฉพาะองค์เฉพาะองค์ก็ภิกษุใดเมื่อ สวดประกาศครั้งที่3จบระลึกอาบัติได้อยู่ไม่พึงเปิดเผยไม่พึงเปิดเผยอาบัติซึ่งมีอยู่สัมปชานมุสาวาทุกตะย่อมมีแก่เธอทั้งหลายก็สัมปชานมุสาวา พระนั่นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นธรรมอันตรายเพราะฉะนั้นเมื่อภิกษุต้องอาบัติแล้วระลึกได้อยู่หวังความบริสุทธิ์พึงเปิดเผยอาบัติซึ่งมีอยู่เพราะความเปิดเผยอาบัติ แล้วความสบายย่อมมีแก่เธอข้อความเบื้องต้นจบอาบัติทั้งหลายที่ปาราชิกสี่เหล่านี้ย่อมมาสู่เทศในพระปาฏิโมกข์อันหนึ่งภิกษุใดถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเนียมเครื่องเลี้ยงชีพร่วมกัน ของภิกษุทั้งหลายแล้วไม่กล่าวคือสิกขาไม่ทำให้แจ้งเป็นผู้ถอยกำลังคือความท้อแท้เป็นเปรตเมถุนธรรมโดยสุดแม้สัตว์เดรัจฉานโตเมภิกษุนี้เป็นปาราชิกไม่มีสังวาสอันหนึ่งภิกษุใด ถือทรัพย์อันเจ้าของเขาไม่ให้เป็นส่วนการโจรกรรมจากบ้านก็ดีจากป่าก็ดีพระราชาจับโจรได้ฆ่าเสียบ้างจำขังไว้บ้างมีประเทศเสียบ้างในปรับโทษว่าเจ้าเป็นโจรจะเป็นพาลจะเป็นคนหลงจะเป็นขโมยดังนี้ว่าถือเอาทรัพย์อันเจ้าของเขาไม่ได้เห็นปานใดภิกษุถือเอาทรัพย์อันเจ้าของเขาไม่ได้เห็นปานนั้นแม้ภิกษุนี้เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้อันหนึ่งภิกษุใดแกล้งพรากกายมนุษย์จากชีวิตหรือแสวงหาสตาจะนำชีวิตเสียให้แก่กายมนุษย์นั้นหรือพรรณนาคุณแห่งความตายหรือชักชวนเพื่อตายด้วยคำว่าแน่นายผู้เป็นชายมีประโยชน์อะไรแก่ท่านด้วยชีวิตอันชั่วนี้ท่านตายที่ดีกว่าอยู่ดังนี้เธอมีจิตดำริอย่างนี้พรรณนาคุณแห่งความตายก็ดีชักชวนกันเพื่อตายก็ดีโดยหลายในแม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้อันหนึ่งภิกษุใด ไม่รู้เฉพาะคือไม่รู้จริงกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันเป็นความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถน้อมเข้ามาในตัวว่าข้าพเจ้าได้รู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาก็ตามไม่ถือเอาก็ตามคือเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามมุ่งความหมดจดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าแน่ท่านข้าเจ้าไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ได้ ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดถ้อยๆเป็นเท็จไปเปล่าเว้นไว้แต่สำคัญว่าได้บรรลุแม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้ท่านทั้งหลายอาบัติปาราชิกสี่อันข้าพเจ้าแสดงขึ้นแล้วแลภิกษุต้องอาบัติอย่างไรอันใดอันหนึ่งย่อมไม่มีสังวาสกับภิกษุทั้งหลายเหมือนอย่างแต่ก่อนเป็นปาราชิกไม่มีสังวาสข้าพเจ้าย่อมถามท่านทั้งหลายในข้อเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามในครั้งที่สองว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามในครั้งที่สามว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเหตุนั้นจึงยิ่งข้าพเจ้าทรงจำความไว้อย่างนี้ปาราชิกเทศจบ